เดี๋ยววันนี้จะพามาขุดมัน มันในดินจะมีหลายสายพันธุ์อยู่ ไม่ว่าจะเป็นมันอ่อน มันโง มันตีนหมี มันเลือด มันนก โอ้ หลากหลาย แต่นี่เพิ่งปลูกมาปีที่แล้ว แต่ว่ามันสายพันธุ์นี่มันจะอร่อยกว่ามันอื่นๆ นี่ครับมัน ปีหนึ่งก็จะหัวประมาณนี้ นี่รอยเครือของมัน เครือหรือว่าเถาวัลย์นั่นแหละ ขุดมันต้องขุดหน้าแล้ง นี่แหละใบแห้งของมัน ใบแห้งมันจะเป็นลักษณะนี้ นี่ครับ แต่แบบนี้ก็เรียกว่าเครือของมัน มันจะเรียกเครือ เรียกเถาวัลย์ก็ได้ เดี๋ยวจะขุดให้ดูครับว่ามันหัวใหญ่ขนาดไหน ต้องขุดหน้าแล้ง ถ้าขุดหน้าฝนมันต้มมันไม่เปื่อย คงจะหัวใหญ่กันอยู่ สังเกตดินมันแน่น เดี๋ยวมาขุดกัน หัวใหญ่มาก เราก็จะปาดเอาตรงนี้ ปาดตรงนี้เพื่อปลูกต่อ เพื่อเป็นการขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมตอนต่อไป วันนี้จะมาบวชมัน หลังจากขุดมาได้ เราก็จะทำการปอกเปลือก นะครับ เพราะว่ามันพวกนี้เปลือกมันจะหนาหน่อยหนึ่งครับ ปอกก็ปอกง่าย ถ้าพวกเปลือกบางๆมันบางทีมันปอกยาก อันนี้เปลือกมันหนาเราก็สามารถ ปาดได้แบบ สบายๆเลยครับ เนื้อดีนะครับ มันพวกนี้เนื้อดี เอาไปต้มยำตำแกงได้หลายอย่างครับบางคนเอาไปแกงครับแกงใส่พวก เนื้อพวก กุ้งหอยปูปลานี่ได้หมดครับ เอาไปทำหวานก็ได้ไปทำเป็นแกง อาหารหวานข้าว หรือว่าเอาไปทำเป็นเมนูต่างๆ นานาได้ หลายอย่างนะครับ บางคนเอาไป บดละเอียดนะครับผสมแป้ง ทำเป็น เมนูได้หลายๆอย่าง ขึ้นอยู่กับไอเดียของ คนเรานะครับว่า จะเอามันนี่ไปทำเป็นเมนูแบบไหน แต่ในกรณีของผมที่ทำวันนี้ก็คือ เอามาบวชนะครับบวชมันบวชหวานนั่นแหละ การบวชก็คือการ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ นำไปต้ม ต้มก็ต้มทิ้งก่อนน้ำหนึ่งนะครับเผื่อเอาสิ่งเจือปนออก พวกยางหรือว่าอะไรต่อมีอะไรครับออกก่อนเททิ้งก่อนน้ำหนึ่ง พอเททิ้งเสร็จนะครับน้ำที่สองเราก็ คั่นน้ำมะพร้าวใส่ลงไปนะครับ หรือว่าน้ำกะทินั่นแหละ ใส่ไปต้ม นะครับต้มพอมัน เป็นกะทิหน่อยหนึ่ง เราก็ปิดไฟ เพื่อทำการใส่พวกเกลือหรือว่าใส่น้ำตาลนะครับสองอย่างลงไป เป็นการปรุงแต่งรสชาติให้มัน หวานนั่นแหละครับ หวานมัน แต่ถ้าเราไม่ใส่เกลือมันก็จะเปลืองน้ำตาล นะครับ แต่ถ้าเราใส่เกลือไปหน่อยหนึ่ง มันก็จะเพิ่มความหวาน นะครับของ อาหารที่เรากำลังทำ ได้ติดตามชมตอนต่อไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการปอกเปลือกแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการหั่นนะครับเป็นชิ้นเล็กๆอย่างที่ว่านั่นแหละ ก็คือประมาณชิ้นประมาณ1 นิ้ว นะครับ แต่มันบางๆหน่อย เวลาเราต้มมันก็จะได้เปื่อยไวหรือว่าสุกไวนั่นแหละครับ เดี๋ยวติดตามชม ทีละขั้นตอนนะครับ
น้ำตาลอยู่ก็ถุงบ่ไม่ได้เอาก็ ไม่ได้ควรฟันในนั่นน่ะมันมีเล็กอันนี้นะ
พูดนี่แหละ
ไม่ได้เล็กก็สิมากขึ้นนั่นแหละที่บนมันใจนั่นน่ะ
จุดหอย รักจุดหอยผมหน่อย รักจุดหอยผมหน่อย ทำไมต้องรักเออ
เออน่ะ
จังขาดเหรอ
อืม มาสองครั้งไม่ได้ว่ายางมันก็จะขาดวะ
อะไร
มันตีนหมี
มันเป็นหมี เฮ้ย ย่านอนกระโปรงหนูรู้จัก มันรู้สึก
หน่อยหนึ่ง ต่อไปจะมาใส่น้ำตาล ก่อนใส่น้ำตาลเราก็ปิดแก๊สก่อน ก็คือไม่ต้องให้มันเดือด ความร้อนมันก็ยังเดือดได้อยู่นะแต่ว่าตอนนี้เราปิดแก๊สไปแล้ว นี่คือน้ำตาล เรียกว่าน้ำตาลทราย ใส่ไปพอประมาณ มาน้ำตาลอยู่นี่ครึ่งกิโล ที่ใส่ไว้ในกระปุกนี่ครึ่งกิโล แต่ว่าถ้าเราใส่เกลือไปด้วย มันก็จะเพิ่มความหวานไปในตัว เพราะว่าเกลือกับน้ำตาลถ้าใส่รวมกันไปมันก็จะช่วยได้ เราก็ใส่ประมาณนี้ เกือบถึงครึ่งกิโลที่เราใส่ลงไป
โอ้มาตำพริกแกงก่อน ไปด้วยมั้ย
เสร็จแล้วเราก็คนหน่อย
โอ้เผ็ด
เมื่อเจอความร้อนน้ำตาลก็ละลายหมด มันอาจจะนอนก้นหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเราไม่ได้คนแต่แรก ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมเสิร์ฟ นี่ครับเปื่อยมาก เราต้มไปจะเปื่อยมากๆเลย นี่นะครับคือการต้มอย่างที่ทำให้ดูที่แรกนะครับก็คือต้มทิ้งไปก่อนน้ำหนึ่ง เพราะมันพวกนี้มันจะมียาง นะครับมันจะมียางออกเหนียวๆหน่อยหนึ่ง คือเราต้องต้ม ทิ้งไปก่อนน้ำหนึ่ง นะครับพอหลังจากเราต้ม น้ำทิ้งเสร็จ เราก็คั่นมะพร้าวคั่นกะทิใส่ แล้วก็นำมาต้ม แล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำตาล นะครับก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับนี่สวยๆเลย ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ